มีตัวนะฮะ นี่มีทั้งปลาจุดทั้งปลาปลาให้คนนะฮะ แล้วก็ซิกุลนะฮะ แล้วก็ปลาแดง โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับ Saen Fishing ครับ ก็วันนี้ก็จะมาตกปลานะเพื่อนๆ ก็ให้หน้าให้ตาจากการตกปลามาก็หลายวันเลยนะเพื่อนๆเนาะ ก็ ก็หน้านี้พายุเข้านะครับเพื่อนๆ ก็อากาศก็เย็นเนาะ เย็นแต่ว่ามันก็เบาลงนะเพื่อนๆเบาลงไม่เย็นเท่ากับเมื่อวานก่อนนะเมื่อวานก่อนเนี่ย เย็นมากๆเลยนะ โอเคทุกคนวันนี้ก็ผมก็จะมาตกปลานะฮะก็วันนี้ก็ใช้ เหยื่อกุ้งนะครับ ก็วันนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งใจไปตกปลานะเพื่อนพอดีผมไม่ได้ซื้อเหยื่อไปไงแต่เห็นน้อง น้องๆคนหนึ่งฮะที่รู้จักกันนะฮะเพราะว่าน้องก็ซื้อกุ้งมาแล้วก็น้องก็แบ่งให้ผมไงอ่า พอดีเลยครับพอดีน้ำก็ดีนะน้ำดีแต่ว่ามัน มันเป็นช่วงน้ำน้ำแห้งนะเพื่อนณเวลาณเวลานี้นะฮะเวลาตีหนึ่งกว่าน้ำกำลังลงฮะลงแห้งเลยแหละเพื่อน ตกปลาใหญ่ไม่ได้ครับเพื่อน อยากจะไปไม้ตะเกียบเนาะแต่ยังไปเฝ้าไม่ได้เพื่อนเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันแห้งมากเลย พวกปลาสากปลากระเบนยังตกไม่ได้เลยเพื่อน นะตอนนี้นะครับต้องรอน้ำดีก่อนนะต้องรอน้ำจังหวะน้ำขึ้นก่อนนะฮะ ตกได้แต่ช่วงหัวค่ำๆนะฮะหลัง ถ้าหลังสี่ทุ่มไปแล้ว อ่าน้ำจะแห้งนะฮะเพราะว่าตกชายฝั่งเอ้ยตก อ่าข้างเขาตะเกียบมาไม่ได้เพื่อนก็วันนี้ก็ผมก็ได้ไอเดียนะฮะจะพอดีได้เหยื่อมาจากน้องนะฮะก็น้องให้มาแบ่งให้มาหน่อยเนาะ ก็ไปลุ้นกันวันนี้ผมจะได้ปลาอะไรนะครับ ก็เป้าหมายหลักๆก็จะหาปลา เห็ดโคนนะฮะเห็ดโคนกับปลาจวดเพื่อนๆไม่รู้ปลาอะไรเข้าก็เอาหมดแล้วเพื่อนๆ ขอให้ได้ปลานะครับ โอเคทุกคนไปตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับผม ไปแล้ว ไฟเขาสว่างเลย อันนี้เป็นหาด เป็นหาดหัวหินนะเพื่อนเนาะหาดใหญ่เนี่ยหาดใหญ่ หาดใหญ่หาดหาดหัวหินที่ว่าอ่า หาดหลักๆเลยเนาะของหัวหิน จอดตรงไหนดีนะ นี่ก็ได้ น้ำน่าจะแห้งนะ เออต้องลงไปนั่งบนหินนะ ก้อนหินนะแล้วก็ตก บอกเลยว่า ติดแน่นอนแล้วเหยื่ออร่อย <laughs>
ปลากินไม่กินไม่รู้เรื่องเลย
รู้ไหม
รู้
ขานี้ลองไอ้เก่าดีกว่า ใส่หน้าแค่แค่เนี้ย ไอ้เก่าไซส์กิโลก็ได้อยู่ใส่หน้าสามสิบปอนด์น่ะ โอเคนี่ตกไอ้เก่า เดี๋ยวนะ ตก วันนี้เริ่มตกไอ้เก่าใจฟัง ตีให้สุดไปเลย มา ตก อีกคนแล้วกัน โอ้ตัวกัวเล็กไปวันนี้
ขายฝากที่
ตะกัวเล็กนิดเดียวเอง ไม่รู้ปลาอะไรกิน มาได้มาตกปลาชายฝั่งตรง มาได้มาตกที่นี่มานะหลายน่าจะหลายเดือนแล้วเนาะตั้งแต่โควิด ปลามีตัวมีตัว อืม
เหมือนกันนั่นนะ
<laughs> คันเล็กนี่ตกปลาให้คนไงเออกินมันตอดอยู่อะ รู้ว่าปลามันตอดอยู่ โอ้ยแต้มแรกมาแล้วครับผมตัวใหญ่เนาะ โอ้โห ไป หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม อีกแล้ว ข้อหมอ โอ้สายสวยอยู่เนาะ แหมแต้มที่สอง ติดเอาติดเอาติดไปสองชุดแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ปลาติดนะติดหิน <coughs> ต้องใช้วิธีไปไกล โอ้ตีแค่เนี้ย <laughs>
มันไปได้ไกลแค่นั้นนะ
โอ้ เออโอเคเรา เอามาเอามาใกล้ๆ พอเตรียมพร้อมจับคันอย่างเงี้ยมันไม่กินเลยเนาะ โอ้สภาพชายหาด เงียบกริบ เฮ้ยมีกุ้งนี่วะนี่ กุ้งฝอยเต็มเลยสาม กุ้งฝอยเนี่ย นี่นะ โอ้ยเต็มเลยในอ่างเนี่ย โอ้เห็นไหมกุ้งของเพื่อน โอ้ยกุ้งเต็มเลยนะเพื่อน โอ้ น่าจะเอาทางมาเนาะจับกุ้งปินตก เดี๋ยวลองดูนะลองจับดูนะเพื่อน อืมเอาไปเลยนะ เอาโคตรไวเลยเออกุ้งฝอยเต็มเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ยกุ้งฝอยเพื่อน เขาจะไอ้กลับบอกปะหรือว่าติดสองตัวเลย เฮ้ยปลาอะไรวะ เฮ้ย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  มันสู้อ่ะ มันสู้อ่ะปลาแล้ว
โอ้วิ่งไปถึงนู่นเลยไอ้แดง
ไอ้แดงเหรอไอ้มึงมาอีกแล้วไอ้แดง โอ้ ไอแดงเนี่ยไม่เคยพลาด ดูสิ เนื้อต้องไปเผา ต้องเผาเนอะเอียงเนี่ย เนาะเผาให้สุกแล้วก็เอาเอากินเนื้อมันอะ เอาเอาเอา ได้แล้วแต้มหนึ่ง <laughs> เฮ้ยมันติดลูกกระตามานี่ เฮ้ยติดลูกกระตามา โอ้สบายงานนี้ ได้แล้วหนึ่งแต้ม ไอ้แดงไปเดิมเลยกู เอาไม่ไม่ตกแล้วคันนั้นนะ
ตกแล้ว โอ้ยตรงหินพอดีเลยนั่นน่ะ
เนาะ <laughs> อย่านะเว้ย ธรรมดา ตกค้างหินนะมันต้องมันต้องติดธรรมดาอยู่แล้ว แต่มันตกค้างหินนะมันดียังปลามเยอะ อืมโดนแล้วครับผม จะบอกไอ้แดงอะ มือไอ้แดงเลยเฮ้ย <laughs> ฮะ เออสู้อยู่อะมือไอ้แดงเลย ถ้าไปให้โคนไม่สู้งี้หรอก ไม่ไอ้แดงก็ไอ้เก่าอ่ะไม่น่าเป็นไปได้ไอ้เก่าอ่ะแล้วจะเป็นไอ้แดง โอ้ลอยไป ไอ้แดงแน่นอน
ไม่ใช่
ไอ้แดง
ใช่
ไอ้แดง
ไอแดงก่อน
ไอ้แดง อะไรวันนี้ ไอ้แดงเนื้อมันอร่อยเนาะแต่ปลามันเกล็ดมันหนาขึ้นไปหน่อย เอาหมดแหละเอาไปเอาไปต้มให้แมวกิน ตอดไปสองสามทีแล้วหายหมดเลย น่าจะยังอยู่แหละนะ อยู่ครับอยู่ครับ บิดสี่ตัวบอกแล้วไม่รอดอยู่แล้วน้อง <laughs> เดี๋ยวนะ ทำไมเบาๆ พันแน่อยู่มันอยู่ บอกแล้วมันต้องอยู่ ตัวไม่ค่อยใหญ่ตัวเนี้ย ไอจุดไอจุด สวย ปลานี้ดีเนี่ย เบ็ดเบ็ดสิบนี่หว่าอะไร
เก้า
ไปเก้า นี่ อืม อยู่ครับอยู่ครับ
โอเค
หนักๆอย่างงี้น่าจะสองตัวไหมเนี่ยมาเบิ้ลเปล่ามาเบิ้ลเปล่า เบิ้ลสองปะเนี่ย เบิ้ลสองเปล่า มือจะเบิ้ลสองเลยฮะ ถ้าไม่ถ้าไม่เบอร์สองก็ตัวใหญ่หน่อยนะตัวเนี้ย ใส่แล้วแต่งามๆ ถือว่าโอเคนะ โอ้ย โว้ ไม่ใช่เบอร์สองครับแต่ว่าตัวใหญ่ครับดูดิสามโอ้โห ว้าว
ตัวแรกใหญ่กว่าปะ
วันนี้ก็พอกันเลยนะ พอกันเลยนะ สวย เยี่ยมไปเลย โอ้โหอยู่ครับ เผลอไม่ได้เลยเผลอแอบกิน <laughs> โอ้โห บอกแล้วสูตรเราเบ็ดสี่ตัว <laughs> วันนี้มันตกปลาเห็ดคนจริงๆได้แต่ปลาเห็ดคนแล้วก็ไอแดงสองตัวแรก สวยพี่สวยโอ้ยตัวงามอยู่นะ ตัวไม่น่าเกลียดนะ
ปันวูบเลยอะ
ฮะ
พันกันวูบเลยอะ
<laughs> โอ้ยตัวไม่น่าเกลียดเลยนะ สวยอยู่ โอเคทุกคน
พันหรือว่า
พันกัน จะพันกันทำไมนะครับ โอ้น้ำใสมากเลย
นั่น
นั่นไงพี่กูล นี่ก็อะไรไม่รู้ น่าจะพี่กูลมั้งหรือว่าฮิโคน
ตีไปแบบนี้กระชากทีเดียวนี่คือสี่ตัว
เออ พวกนี้มันมันกระชากทีเดียวไง นั่นไงตาแดงๆ
ปลาสาย
ตาแดงๆ ปลาทรายโอ้ตัวก็งามอยู่นะ วันนี้ก็โอ้โหปลาบอกเลยว่ากินโคตรดีกินจัดจริงๆวันนี้ น้ำใสไงปลาก็กินจัด เหมือนจะอยู่ครับปลา ใช่ปลาปะวะ ใช่ปลาหรือเปล่า ไม่เบาๆเร็วหลุด ยังไงยังไง โอ้หลุด หลุดจริงๆด้วย ขอโทษ ไม่อยู่ครับหลุด ตอดตอด เกินไป มันตอดมันมันกินแบบตายคาเบ็ด
มันกิน มันกินตอนที่ ตีเบ็ดทางตัวเล็กเนี่ย รู้ว่ามันกิน แล้วก็รอมันอยู่เนี่ย ก็เลย
สายสวยนะ ไอ้บักฮาเอ้ย กูจะเอาไอ้เก่า <laughs> ไม่ใช่เอาสิกุล โอ้โหไอ้มียัดเปียด <laughs> โอ้ ตั้งใจจะเอาไอ้เก่านะ อุตส่าห์ตีไปทางกองหินน่ะ มึงมาได้ไงวะสิกุล ในเมื่อในขึ้นมาแล้วเราก็เอานะ เอาไปเด็ดเดียวให้หมดเลย เอามาสักตัวได้ไอ้เก่าอ่ะ ยังไม่เจอไอ้เก่าเลยวะเนี่ย
ตกลงมาต่อไอ้เก่าหรือไอ้ปลาตาย <laughs>
ก็ อยากได้แล้วสองตัวแล้วสองอย่างอ่ะ เพราะมันไอ้ ปลาซ้ายเต็มกระติกแล้ววะ
ตั้งใจว่าปลาเก่าไม่ใช่เหรอแต่ได้ไอ้ปลาตาย
เออ
คือปลา
ให้มันลากไปเลย เออหลุดเหรอโอ้ยังอยู่ฮะ ได้แล้วครับ ตัวสุดท้าย <laughs> วันนี้ตกมาก็น่าสนุกอยู่นะ ได้มาหลายตัวแล้วฮะ เหยื่อก็จะหมดแล้วด้วย ปลาอะไรวะเนี่ย ฟับฟับ โอ้ปลาเห็ดโคน เยี่ยมเลยครับพี่น้อง โอ้ โอ้เดี๋ยวเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง คืนนี้เหรอ นี่ครับผม สวย โอ้ย กลับบ้านแล้วครับทุกคน เหยื่อหมดเหยื่อหมด น้ำก็เต็ม ไม่รู้จะกลับยังไงวะเนี่ย <laughs> ลึกนะเนี่ยน้ำตรงเนี้ยลึกนะเนี่ย เนี่ยดูสิ ลงไปไงวะเนี่ย ไปตายเถอะ เปียกแน่นอน โอ้เหยื่อหมดนะฮะ ก็วันนี้ก็ได้มาหลายตัวนะเพื่อนได้ทั้งปลาไอจุด ทั้งไอแดงทั้งปลาเห็ดโคนนะฮะก็สนุกอยู่ ถือว่าพอได้กินอยู่นะฮะ โอเคทุกคนไปแล้วนะครับ โอเคเพื่อนๆผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะ ก็นี่ฮะผลงานเมื่อคืนนะฮะผลงานวันนี้นะเพื่อน ก็ได้อะไรตัวนะฮะ ก็กุ้งก็กุ้งที่น้องให้มานะเพื่อน ไม่ใช่กุ้งที่ซื้อนะฮะกุ้งฟรีกุ้งฟรี แต่พอมีตัวนะฮะ นี่มีทั้งปลาจุดทั้งปลาปลาเห็ดโคนนะฮะ แล้วก็ซิกุลนะฮะแล้วก็ปลาอีแดงนะฮะ แต่ว่าพอได้กินอยู่นะวันนี้ ผมว่าตัว ปลาสายตัวใหญ่ๆนะทุกคน โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ถือว่าสนุกนะเพื่อนเนาะ ก็ไปแล้วครับผม